เดี๋ยวเรามาทำคลิปพลังงานต่อจาก EP ที่แล้วกันนะว่าคนในใจคุณเนี่ยที่เขาไปเลือกคนอื่นเนี่ยแล้วตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขาแยกตัวออกมาอยู่ตัวคนเดียว แล้วตอนนี้เนี่ยในความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ยเขารู้สึกถึงคุณบ้างไหมนะคะ คนในใจคุณหลังจากที่มีปัญหากับมือที่สามจนต้องแยกตัวออกมาจาก ตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหม รู้สึกถึงคุณบ้างไหม หลังจากที่โดนมือที่สามเนี่ย เรียกได้ว่าทำเรื่องไว้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะโอ้โหเจ็ดไม้ดูเหมือนเขากำลังพยายามแก้ปัญหาที่ตามตัวเขามาอยู่นะ นี่ไงคะ ในใจก็คิดถึงค่ะ คิดถึงคุณแน่นอนนะ คิดถึงแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างแบบ ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจบไปนะคะ คิดถึงมากเลย คิดถึงครอบครัว ถ้าบางคนนะเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เคยมีลูกด้วยกันนะ เขาคิดถึงคุณมากค่ะ แล้วคนในใจของเขาคนเดียวในตอนนี้มันไม่มีใครเลยนะ10ถ้วยคือคุณค่ะ หลังจากที่โดน มือที่สาม ทำเรื่องมาไม่ดีไว้ ตอนนี้ก็กลับมาคิดถึงคุณแล้วไงคะ แล้วยังไงต่อคะเนี่ย เหมือนกับว่า Eight of Coins ตรงนี้ หลังจากที่ต้องเปย์ให้มือที่สามไป ตอนนี้ก็เหมือนกับต้องหาเงินเพื่อที่จะมาใช้หนี้ที่ตามติดตัวเองมา เพราะบางครั้งเนี่ยก็ช่วยเหลือไปให้ไปจนตัวเองต้องเดือดร้อนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคิดถึง ถ้าเรื่องเงินเนี่ยก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหาไปจ่าย แต่ถ้าเป็นเรื่องหัวใจคือ อยากจะกลับมาง้อค่ะ อยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณแล้วนะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้เนี่ยเป็น Knight of Cups อยากจะ มาง้อมาขอคืนดี มาขอโทษ อยากขอโอกาส อยากให้คุณเนี่ยมอบโอกาสให้เขาอีกสักครั้ง ภายในใจของเขานะคะกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ โอ้แต่ก็เครียด ก็เคยทิ้งคุณไปเลือกคนอื่นนะเนาะ มันก็ต้องเครียดเป็นธรรมดา เขาเครียดจากฝั่งนู้นมาแล้ว เขาก็มาเครียดจากฝั่งคุณอีก ก็เพราะว่า ทำเรื่องกับคุณไว้เยอะแยะมากมาย ทำให้คุณเสียใจมากมาย การจะกลับเข้ามาง้อ การจะกลับเข้ามาขอคืนดี มันก็เลยดูเป็นการเรื่องยากเป็นเรื่องที่ยากมาก สำหรับเขาในตอนนี้นะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยบางที อยู่ในช่วงที่ ต้องจัดการกับปัญหาที่ติดตัวเขามาค่ะ จับกับมือที่สามนะ ทั้งเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรเงินทอง ตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามเคลียร์ตัวเองอยู่นะคะ แต่ในใจก็คิดถึงคุณละคิดถึงมากด้วย แล้วก็คิดหนักด้วยว่าจะทำยังไงดี คุณถึงจะให้อภัย นี่ไง ใจร้อนรนแล้วค่ะ อยากจะมาเลยอะแต่ คือ มันก็ยากอะเนาะ คุณแล้วเขาก็เองก็น่าจะหยุดพักความสัมพันธ์ เขาเองอะก็เหมือนกับว่าเตรียมเพสิบถ้วย มันเกิดการเปรียบเทียบระหว่างคุณและมือที่สามละตอนเนี้ย นี่ไงสองไม้ คิดค่ะ จะทำยังไงดี คนในใจคนที่ดีที่สุดมันก็คือคุณนะ ไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณละ คุณคนที่คอย support ทั้งเรื่อง ทุกเรื่องให้เขาอะภายในครอบครัว จิตใจทรัพย์สินเงินทอง คือคุณอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือมากมาย แต่คุณไม่เคยสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจให้กับเขาเลยในการใช้ชีวิตคู่ที่ผ่านมา ใช่ไหม คุณเป็นภรรยาเป็นแม่ที่ดี หรือเป็นแฟนที่ดีที่ไม่เคยสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับเขาเลยThe Fool ในตอนนี้เขาคิดมากคิดหนักจริงๆ เขาอยากจะออกจากปัญหานี้ให้ได้ เขาอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยน่าจะอยู่ตัวคนเดียว เก็บตัวเงียบคนเดียวในที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็แอบคิดถึงคุณอยู่อย่างเงียบๆกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะเข้ามาง้อมาขอคืนดี จะมาขอโอกาสคุณยังไง เพราะตอนนี้ชีวิตของเขาก็เป็นอิสระจากมือที่สามละ เนาะ แต่ในใจเขาตอนนี้ก็เครียดเรื่องคุณอีกนั่นแหละทำกับคุณไว้เยอะ การจะกลับเข้ามามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้งในตัวคุณตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเป็น The Empress อะ คุณเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองและดูแลลูกๆ ดูแลครอบครัวได้แล้วในตอนนี้นะคะ แล้วปัญหาที่เขาเคยก่อไว้ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขาต้องคิดหนัก ตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ละ มีความสำนึกผิดในตัวเองที่ทำกับคุณไว้เยอะแยะมากมาย เพราะเหมือนกับว่าพยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไง ที่จะให้คุณให้โอกาสและให้อภัยเขา นะคะ ก็ประมาณนี้นะในความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่เคยไปเลือกคนอื่นแล้วทิ้งคุณไปนะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก แล้วก็อยากจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูต่อไปแล้วกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหมคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ